ความจริงแมลงนี่ลำน่ะเนี่ย แต่มันเป็นกลางวัน มันจะกลางวัน วันธรรมดา วันนี้มาวันเสาร์วันอาทิตย์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปหื้อถึงหน้าโรงอาหารก่อน จะถึงตึมๆ ต้องมาลุ้นว่าร้านประจำเราจะเปิดไหม แต่ว่าบ่าเดี่ยวนี้คือนักศึกษาปี 1 เขาเข้ามาอยู่ในหอละ น่าจะเปิดเนาะ เพราะว่าสัปดาห์ก่อน
ไม่เปิด
เรามาแล้ว
เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู
นักศึกษาเขายังไม่มา ก็เลยไม่ค่อยมีร้าน เปิดไหมอ่ะ เปิดไหม เปิดไหม เปิดหรือเปล่า ร้านสุดท้ายอ่ะ เปิด เปิดร้านปะ ไม่ เอาของไว้ก่อนเหรอ
ไม่ ก็ไม่ดี ของไว้ก็
ของมีค่า นี่ไง
ดูแล้วแหละ
สวัสดีเจ้า พบกับกวางปาแอ่วอย่างเป็นทางการเจ้า ตอนนี้กวางอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นสถานศึกษาสถาบันเก่าใน ป.ตรีเจ้า แม่โจ้ 74 แล้วก็วันนี้มีโอกาสดีจะมากินกับข้าวร้านประจำเมื่อ 10 ปีที่แล้ว 10 กว่าปีที่แล้ว 14 ปีที่แล้ว จะมากินร้านนี้ประจำเจ้า ครัวคุณแบม ครัวคุณแบม เอาข้าวครึ่งเดียวค่ะ กินนี่ค่ะ เดี๋ยวกวางจะสั่งเมนูที่กินประจำตอนอยู่ปี 1 แม่โจ้เจ้า เมื่อ 14 ปีที่แล้ว 14 อีกครั้ง <laughs> เมินนะ ก็จะต้องกินหมูทอด หมูทอด แล้วก็ อันนี้อะหยังกะเจ้า อันเนี้ย พอละค่ะ สองอย่าง 25 บาท เดี๋ยวสองจานค่ะ เดี๋ยวจ่ายรวดเดียว
เอาผัดขิงครับ ผัดขิงกับ จริงๆ ผมอยากกินหมูทอด แต่เขาเอาหมูทอดไปก่อนละ
คนละจาน
เอาผัดขิงกับหมูหวานครับ
หมูทอดอร่อย นี่เจ้า คือปกติอะกวางจะกินหมูทอดกับน้ำพริกกะปิผักทอด เนี่ยเป็นเมนูหลักของกวาง แต่ว่าแต่เจ๊ากินไปแล้ว น้ำพริกกะปิลูกบ้านมา ร่วมกันเป็นจะใดเจ้า ก่อนฝากกวางก่อน สองจาน 50 บาท ราคานักศึกษา ใผได้มาแม่โจ้คือห้ามพลาด แล้วก่อนตักค่ะ เป็นร้านประจำของกวาง แต่ร้านแม่โจ้เนี่ยก็มีอยู่หลายร้านนะ วันนี้ดีหน่อยเปิ้นเปิดกันหลายร้าน ตักพริกน้ำปลาก่อน
จ้า ใส่ห่อหรือใส่จานจ๊ะ
ใส่จานครับ
พริกน้ำป๋าต้องหื้อได้พริก แล้วก็อันเนี้ยต้องกิ๋นกับน้ำจิ้มแจ่ว นี่ต้องกิ๋นกับจิ้มแจ่ว หันเนาะ ตากล้องพลาด อันนี้ใส่อะไรพี่เบน อันนี้
ใส่ข้าวเลย
หมูหวานไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใส่ข้าวไปเลย
น้ำจิ้มแจ่วนี่คือเด็ดมาก ไม่พอมาอีก จิ้มแจ่วนี่คือเด็ดมาก กิ๋นกับหมูทอดคือสุดๆ เจ้า นี่แหละ สองคน 50 บาท อันนี้ยังขอข้าวเกิ่งเดียวนะ เพราะว่าเต็มจานมานักล้ำ เดี๋ยวจะ อันนี้บ่ได้ นี่ คือช่วงเนี่ยเป๋นโอกาสดีตี้กวางจะได้มาแม่โจ้บ่อยๆ เพราะว่าตากล้องเฮาได้มาเป๋น เขาฮ้องอะหยัง บัณฑิตศึกษา มาเป๋นนักศึกษา ป.โท เจ้า ตี้แม่โจ้ ก็ถ้าว่างกวางก็จะแอบๆ มาตวยเจ้า แล้วก็พลาดบ่ได้มาแม่โจ้ก็ต้องมากิ๋นข้าวตี้โรงอาหารเทิดกสิกร คือจะอยู่ติดกับหอพักนักศึกษาปี 1 เจ้า เมื่อวันเนี่ยก็จะมีของขายอยู่ตี้โรงอาหาร ร้านเยอะมาก คือต๋อนเนี้ยนักศึกษาเข้ามาละ ก็เลยเปิดทุกร้าน แต่ว่าต๋อนเย็นน่ะ เสียดายเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะเปิดก่อ แต่ส่วนมากเปิ้นเปิดวันปกติ จะเป๋นกาดน้อยอยู่ข้างหลัง อันนั้นก็ของลำนักขนาด เป๋นแหล่งหากับข้าว เป๋นแหล่งหาของกิ๋นมากิ๋นของเด็ก Freshy แม่โจ้เจ้า อันนี้คือ 25 บาท หมูทอด เมนูหลัก เหมือนตี้อู้ตะกี้ คือปกติกวางจะกิ๋นน้ำพริกกะปิกับผักทอด ผักทอดก็จะแบบกรอบๆ เลย แต่ว่าเมื่อเจ๊าอะ กิ๋นมาแล้ว เป๋นชะอมทอดกับน้ำพริกกะปิ ก็เลยเดี๋ยวมันจะซ้ำกับตะเจ๊า นี่เจ้า เมนูตี้กวางต้องกิ๋นตลอดก็คือหมูทอดของครัวคุณแบม แต่ว่าตี้นี่ก็คือมีหลายร้านตี้เปลี่ยนไป เปลี่ยนเจ้าของร้านเยอะมาก เต้าตี้สังเกตอะ จะมีเพียงบ่กี่ร้านตี้ยังอยู่อยู่ อย่างร้านขนมเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ ร้านขนมผลไม้เนี่ยเหมือนเดิม แต่ร้านกับข้าวอะ ยังมีครัวคุณแบมนี่แหละตี้ยังอยู่ แล้วก็จะเป๋นร้านข้าวมันไก่ตี้คนต่อนักๆ น่ะ อันนั้นก็ร้านเก่า เออ อันนั้นก็ร้านเก่า ร้านเก่าๆ ร้านเดิมๆ เมื่อ 10 กว่าปี๋ตี้แล้ว แต่มันก็ยังอยู่อยู่
เรา 10 กว่าปี พี่กี่ปี 20
14 บวก 9 เป็น
21
23
เออ 23
<laughs> จะ Freshy Freshy ใช่ไหม Freshy เมื่อ 23 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ Freshy ใหม่เหรอ
เออ วันนี้ก็มาเป็น Freshy เป็นไง เหมือนเดิมไหม
หมูทอดกรอบๆ กิ๋นน้ำจิ้มแจ่ว เป๋นอะหยังตี้เด็ดมาก คะน้าหมูกรอบ หมูกรอบ
ลองดูลองดู
ก็มอเข้าเกิงเดียวอะเพราะว่ามันหนักสำหรับผู้หญิง แล้วของผู้ชายก็คือมันต้องพิเศษ
อืม ใช่อันนี้ไม่ต้องพิเศษเลยนะอันนี้ก็แบบ พอดีเลย
ไม่ชิมหมูกรอบ
อืม
คะน้าหมูกรอบก็ดี มีความฉ่ำน้ำมันหอย หมูกรอบเป็นเถิบ
อืม
ๆในราคา2อย่าง25 บาท
ดีอ่ะ
จะไม่ใช่ร้านประจำได้ยังไง ก็สังเกตได้เลยนะว่ามีหลายๆร้านที่เปลี่ยนเจ้าไปแต่ร้านนี้ยังอยู่ได้อะเพราะว่า คนน่าจะติดแหละ สมัยเขาติดไง
อืม
ติดร้านนี้ บรรยากาศ ก็เริ่มคึกคักมาอีกครั้งนะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเป็นวันปฐมนิเทศนั่นก่อน
อืม
เป็นวันปฐมนิเทศปกติวันเสาร์วันอาทิตย์อะคนจะไม่เยอะขนาดนี้
อืม
คืนถิ่นแม่โจ้คืนถิ่น
ใช่
ถ้าใครได้มาแถวแม่โจ้มาฮู้ไปกินข้าวที่ไหน
อืม
ถ้าวันธรรมดา ช่วงแรงแนะนำกัดน้อยและช่วงกลางวันทุกร้านเปิดแน่นอนที่โรงอาหารเทิดกสิกรบริเวณหอพักนักศึกษาปีหนึ่งแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มเปิดกันละ เพราะว่าจะต้องมาในช่วงที่เปิดเทอมเขาถึงจะเปิดนะแต่ช่วงปิดเทอมก็จะมีประมาณ 2-3 ร้านที่เปิด
อร่อย
ดี
น้ำพริกดี
ถูกและอร่อย
แนะนำเลยครับ
แนะนำ มันร้านหน้าแบบเป็นร้านที่ขายดีค่ะ ร้านเนี่ย
อยู่มาตั้งแต่สมัยพี่ละ
น้ำหวานแก้วพิเศษ20 บาทใส่ถุง10 บาท
คือถูกอ่ะ
ชาเย็นโบราณกาแฟร้อนเย็นไมโล10 ถึง 15 บาท ถ้าแก้วน้อยแก้ว10 บาท15 บาทเนี่ย
มันดีต่อกระเป๋าตังค์นะในยุคนี้
ราคานักศึกษา ระหว่างรอตะกี้ก็ระหว่างรอตากล้องเรียน นี่ก็
ทำอะไรบ้าง
เซอร์เวย์ทั่วเลยและเซอร์เวย์ ห้องมาอย่างซื้อของช้อปปิ้ง
เตรียมวัตถุดิบของผลิตภัณฑ์บ้านเฮา
เพราะโซนเนี่ย โซนแม่โจ้รวมโชคเนี่ยจะมีหมูแพคเกจจิ้งเป็นขวดอย่างต่างๆพอดีเอาขวดแชมพู
อืม
อัญชัน แชมพูอัญชันบักกูดขิงของกวางอะ แชมพูมีแต่ขวดหมด <laughs> ก็เลยไม่ได้ขาย
มาแล้วไม่ได้เสียเที่ยว
เออ ก็เลยขับน้องแมวเหมียว อรศรี ไปซื้อจ้ะ แล้วก็จากนั้นคือนิ่มจะเสียงโทรมา เบสสบู่ที่สั่งได้แล้ว ปุ้งไป นิ่มจะเสียงนี่เขาห้องว่าอยู่ที่ไหนอะ ช้าง
แยกเทพปัญญา
เออ เลยแยกเทพปัญญาไปอะ ที่จะไปเส้นน้ำปิงอะ
อ๋อ
ที่ทางไปเข้าซอยนั้นอะ
เหรอ นิ่ม นิ่มเลยเหรอ
เออ นิ่ม นิ่มข้างหน้า เลยแยกเทพปัญญาไป
ป่าตัน
เออ ป่าตัน โซนนั้นอะ ไปเอาครัว ไปเอาเบสสบู่เจ้า ช่วงนี้ออเดอร์ มีออเดอร์สบู่มะขามน้ำผึ้งยายบวบ มาเยอะมาก แล้วก็เบสสบู่บ่ปอ ก็เลยอันนี้เพิ่ม กับปิ๊กมาซื้อ
มีสาขา มีสาขา
ของมา นี่ค่ะ ที่สาขาตากล้อง
ที่รหัสด้วยเมื่อกี้
คนไหน
เนี่ยจะซื้อข้าวอยู่ครัวคุณแบงค์อะ
ที่นี่แหละ ถูกและดีแล้วก็ใกล้แล้ว ถ้ามาด้วยก็จะมากินที่นี่
ที่ผมกินเนี่ยเพราะว่าร้านประจำที่พี่กินอ่ะ คุณตึงไม่อยู่แล้ว
คุณตึงอยู่ฝั่งนู้นจะเป็นอาหารใต้ ตอนนี้ไม่อยู่ละ
ไม่อยู่เหรอ คุณตึงไม่อยู่แล้วนะตอนนี้ ไม่อยู่ในล็อก
ไม่ใช่ <laughs> ก็คือไม่ขายแล้ว ไม่มีร้าน หมูทอดดีไหม
หมูทอดดี คราวหน้าจะไม่ยอม
ก็คนละจาน ก็สั่งสามอย่างก็ได้อยู่ สามอย่าง 25 สองอย่าง เออ สองอย่าง 25
ไม่ เราจะคิด
อย่างเดียว 20 บาท สองอย่าง 25 สามอย่าง 30
เราจะล็อกราคาไว้เนี่ย
ก็สองอย่างก็เต็มจานเลย หวานน่าได้กิน
อร่อย
ใครมาแม่โจ้เจ้า บ่ฮู้กิ๋วข้าวไหนแนะนำเจ้า ต้องได้มาชิม
ดี
ถูกและดีอยู่ที่นี่นี่เอง บ่ฮู้ช่วงนี้มันมีกาดคาวบอยอยู่ก่ออะ ปกติตอนกวางเป๋นนักศึกษานี่จะมีทุกวันพุธอะ ของกิ๋นแบบเยอะมาก
วันพุธเราไม่ได้มา
เยอะ
วันพุธเราไม่ได้มา
เป๋นตอนแลง กาดนัด ของกิ๋นเยอะมาก
ครับ อันนี้ร้านประจำครับ
ค่ะ
พี่รหัสพี่ พี่รหัสพี่ ฮะ ใช่ ใช่
พันทิพย์ กินร้านประจำ เดี๋ยวถ้าตากล้องได้ไปดูงานต่างประเทศที่ไหนจะ
ไปด้วย
กวางจะติดทริปไปด้วย จะปาไปแอ่วด้วยเนาะ คือ เฮาก็เอาค่าเดินทางเพิ่ม แต่อย่างน้อยเฮาก็ได้ไปกับคณะ
เพราะไม่ได้ไปต่างประเทศแบบไกลมาก
อร่อยเจ้า
อร่อย
เดี๋ยวกวางปาแอ่วจะขออิ่มหนำสำราญกับก๋านกิ๋นข้าวร้านครัวคุณแรมก่อนนะเจ้า เดี๋ยวถ้ามีอย่างดีๆ เด็ดๆ ราคาถูกๆ อร่อยๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำกั๋นเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่โอกาสหน้าเจ้า หมดแล้ว